ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าใหม่นะคือด้วง ซางหูกระต่ายนะครับ นี่ครับ สินค้าใหม่ของทางเพจเราครับ สินค้าใหม่ของเพจครับ ก็ นี่ครับซางหูกระต่ายครับ หรือด้วงหูกระต่ายนั่นเองครับ ตอนนี้เป็นด้วงของไทยเราครับ ตอนนี้ขนาดประมาณพวก60นะประมาณโดยประมาณนะผม ก็มีพวกตัวเมียด้วยนะผม ก็ผมขายก็คู่ละ350ไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่ง50 บาท ในเพจ Non. BEETLE นะผมก็ สนใจติดต่อกันได้ครับเพจ Non. BEETLE เดี๋ยวผมให้ดูตัวเมียครับ ตัวผู้หนึ่งตัวได้หลุดเฟรมไปแล้ว เดี๋ยวจัดการให้ครับ นี่ครับตัวเมีย อาจจะตื่นๆหน่อยตัวเมีย วันนี้เป็นด้วง WD ครับตัวป่า ส่ง EMS นะผม ตัวเมีย หลุดเฟรม ตอนนี้ทางร้านเรามีอยู่2คู่นะผม ติดต่อ มาทางเพจได้เลยครับ Non. BEETLE NON .BEETLE นะผม ภาษาอังกฤษนะผมก็นี่นะครับ ด้วงซางหูกระต่าย ก็ตอนนี้มีอยู่สองคู่นะผมเป็นตัวป่านะ WD ก็นะครับ พ่อพันธุ์นี้ ก็ถือว่าหายากอยู่เหมือนกันนะผม ก็ ใครสนใจสั่งเลยครับผม ของมาลงแล้วนะด้วงซางหูกระต่าย ช่วงนี้หน้ามันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้เพจ Non. BEETLE ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ